ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเรื่องเรือนะครับและการสร้างเรือนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนให้การ Copy เรือนะครับเพื่อให้ไวนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปสร้างโมสร้างอะไรนะครับว่าเรือที่ มีอยู่ตามท้องตลาดทั่วๆไปซึ่งเป็นเรือเก่าๆแล้วอะไรครับแล้วก็นานๆแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆนะครับเพราะว่ามันเกิน ยี่สิบ ปีแล้วเราก็สามารถมาทำกันได้นะครับครับส่วนตัวผมอยู่ที่พัทยานะครับพัทยาก็อยู่ติดทะเลนะครับอุปกรณ์เรื่องเรือพวกนี้เลยมีเยอะนะครับไม่ว่าท่านต้องการใยแก้วเรซินหรือว่าอุปกรณ์ใดๆก็มีนะครับไม่มีก็สามารถโทรปรึกษาผมได้เช่นกันครับครับและนี่ก็คือใยแก้วนะฮะใยแก้วผมซื้อมาเป็นม้วนเลยอันนี้นะครับว่าม้วน ใหญ่หน่อยนะครับม้วนนี้ก็ตกแล้วพันกว่าบาทนะครับเราก็มาเตรียมไว้สำหรับ ก๊อปปี้เรือเราก็จะได้โมนะครับเราก็ เลือกเรือที่เรามีเราเตรียมไว้แล้วเรือประมาณสองวานะครับ เรือที่ใช้ทั่วๆไปให้กับชาวบ้านนะครับเราก็เลือกเรือลำนี้มาเราก็เตรียม เรซินน้ำยาเรซินแล้วก็ ตัวทำให้แข็งอาร์ตนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเราก็พร้อมที่จะสร้างเรือกันนะครับ และตัวนี้ก็คือน้ำยาเรซินนะครับเราจะซื้อเป็นแกลลอนสองร้อยลิตรหรือว่าซื้อเป็น ถังเป็นขวดที่เขาเตรียมมาให้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราต้องการว่ามาใช้ประมาณไหนเราต้องการใช้ขนาดเท่าไรเยอะมากน้อยเพียงใดนะครับ ครับและสิ่งที่ต้องเตรียมอีกอันคือแว็กนะครับแว็กไว้ถอดแบบสำหรับงานเล็กๆใช้แว็กอย่างเดียวก็พอนะครับผมลองแล้วมันใช้ได้นะครับ ครับแล้วก็ต้องเตรียมลูกกลิ้งนะครับลูกกลิ้งตัวนี้เป็นลูกกลิ้งเหล็กก็จะไว้ไว้ไว้ไล่ฟองอากาศนะครับแล้วก็มีลูกกลิ้งขนแกะ เอาไว้จุ่ม กับน้ำยาเรซินแล้วก็ทาตามใยแก้วนะครับ ก็เพื่อให้งานมันออกมาสมบูรณ์ ครับ ก็งานก็ตอนแรกก็เนี่ยเอาโลไฟเบอร์มาแปะไปที่เรือแล้วเตรียมลูกกลิ้งผสม น้ำยาเรซินเราก็ทาทาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ออกเป็นประมาณนี้ แล้วก็ ทาสักสามชั้นนะครับทากลิ้งไปกลิ้งมาสักสามชั้นนะครับสามสี่ชั้นก็ได้แล้วแต่ต้องการความหนาขนาดไหนความแข็งแรงขนาดไหนนะครับ อันนี้เราก๊อปมันเราก็จะได้งานที่เราก๊อปอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่ เราจะไปทำเรือต่อไปก๊อปอันนี้ก็ได้โมแล้วส่วนเรือนั้นเราจะเรียกมันเป็นปลั๊กหรือไปเรียกเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วเนี่ยครับพอแกะโมมาแล้วก็ได้เรือลำนี้นะแข็ง เรือลำนี้ก็ เอาเรือลำนี้ไปออกลูกอีกทีนะครับก็ไปเลอีกทีก็จะออกมาเป็น เรือเหมือนกับตัวที่เราก๊อปเลยนะครับงานง่ายๆนะครับ ขั้นตอนกันง่ายๆ